สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไปได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู ทีนี้เรามาดูในเรื่องของแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวมีนและก็ลัคนามีนนะครับโดยในช่วงของเดือน เมษายนครึ่งหลังนี้จะมีดาวเกตแล้วก็ดาวศุกร์นะครับมีสองดวงที่มีการโคจรยกย้ายราศีโดยดาวศุกร์นั้นจะโคจรเสิร์ชคือการเดินหน้าแบบผิดปกติเนาะ ดาวศุกร์จะโคจรจากราศีกุมเนี่ยขึ้นไปที่ราศีมีนเป็นตำแหน่งมหาอุดนะครับและเดินโคจรแบบเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วส่วนดาวเกตสุริยะจะโคจรจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนนะครับในช่วงประมาณวันที่สิบแปดเมษายนเดี๋ยวเรามาดูดวงกันว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรเนาะ ชาวมีนลัคนามีนนะครับมีดาวประจำตัวนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรทับกับลัคนาของชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนแล้วถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ชาวมีนลัคนามีนนั้นรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ถือว่ายินดีด้วยกับชาวมีนที่ดาวประจำตัวนั้นโคจรเข้มแข็งเป็นตำแหน่งเกษตรบดีคือความเข้มแข็งแล้วมีข่าวดีกว่านี้อีกตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีนั้นจะไม่โคจรถอยหลังไปที่ราศีกุมอีกแล้วทั้งที่ปกติจะต้องถอยหลังทุกปีแต่ปีนี้ดาวพฤหัสบดีกลับไม่ถอยหลังไปที่ราศีกุมนะครับแต่ถอยหลังอยู่ที่ลัคนาของคุณเองอยู่นะพฤหัสบดีนั้นโคจรเป็นเกษตรบดีเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นโกมุตเกณฑ์ด้วยโกมุตเกณฑ์แปลว่าผู้มีสติปัญญามีความรู้นะครับแล้วก็มีภาวะเป็นตัวของตัวเองได้สูงเลยแล้วก็ประสบความสำเร็จที่ดีได้จากการคิดการตัดสินใจการบริหารการจัดการแล้วจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นอุปสรรคคุณจะค่อยๆคลี่คลายสถานการณ์แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดีแล้วก็สามารถบริหารจัดการได้ประสบความสำเร็จที่ดีด้วยเช่นกัน อิทธิพลของดาว มาชุมนุมกันอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยอันเนี้ยห้าดวงนะครับเยอะมากเป็นพิเศษเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเกิดผลอย่างไรกันบ้าง อิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนนั้นมีดาวการเงินคือดาวอังคารนะครับราศีเมษเนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีกุมเป็นภพเรือนวินาศทำให้ชาวมีนลัคนามีนนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งกับภาวะการเงินแต่ว่ากุมกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่มิตรกันดังนั้นเนี่ยชาวมีนลัคนามีนใครที่ค้าขายใครที่แบบแบบมีการติดต่อการค้าขายการนำเข้าส่งออกเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จที่ดีแต่ใครที่ไม่ได้รับเข้าส่งออกไม่ได้ทำงานกับต่างประเทศไม่ได้ทำงานออนไลน์คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเงินอาจจะแบบรั่วไหลออกไปทำให้การเงินอาจจะขาดสภาพคล่องได้สำหรับบางคนดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีในสำหรับใครที่ทำงานออนไลน์นะครับแล้วก็การติดต่อการค้าขายการนำเข้าส่งออกแล้วก็เรื่องของออนไลน์พูดย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำพวกนี้ต้องระมัดระวังเพราะคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับอันนี้มันเป็นข้อที่คุณควรจะต้องระมัดระวัง แต่ถ้าเกิดใครทำงานที่ว่านะครับก็ยังต้องระมัดระวังเหมือนกันถึงแม้รายได้คุณจะเยอะแต่รายจ่ายคุณก็อาจจะต้องแบบเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วยเช่นกันแต่โดยภาพรวมแล้วยังไงก็ถือว่ายังสามารถจัดการบริหารได้นะครับ ทีนี้เรามาดูการเงินเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้บ้างนะเพราะดาวชุมนุมกันอยู่ทั้งหมดห้าดวง อิทธิพลของดาวพุธนั้นไม่ถูกกับดาวราหูดาวอาทิตย์ก็ไม่ถูกกับดาวราหูแล้วสถิตอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าชาวมีนลัคนามีนเนี่ยโดยภาพพื้นรวมแล้วถือว่าเป็นพินทุบาทเรื่องการเงินเพราะดาวราหูเนี่ยมีกฎพินทุบาทในเรือนที่สองเรือนที่สี่แล้วก็เรือนที่สิบสองแต่อันนี้ดาวนะครับราหูอยู่เรือนที่สอง หนึ่ง สองดาวราหูเนี่ยโคจรมาทับในเรือนการเงินแล้วดาวราหูนั้นมาจากภพเรือนวินาศด้วยบอกเลยว่าเป็นดาวราหูขนทรัพย์แล้วไม่พอนะครับดาวอาทิตย์เข้ามาร่วม มาจากเรือนอลิแล้วดาวพุธก็เข้ามาร่วมนะครับมาจากเรือนปัตตนิและเรือนพันธุอันนี้คือร้ายกาจมากบอกเลยว่าชาวมีนลัคนามีนถึงแม้คุณจะมีการเติบโตการพัฒนาจากดาวพฤหัสบดีที่กุมลัคนาของคุณแต่คุณก็ต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินฟังดีๆแล้วไม่ต้องดราม่านะครับชาวมีนเนาะเพราะผมจะบอกวิธีแก้แล้วถ้าคุณยังทำมันก็อาจจะเป็นผลร้ายแต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่ผมบอกวิธีแก้แล้วเนี่ยหรือหลีกเลี่ยงแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเกิดผลเล็กๆน้อยๆแต่หรือบางคนอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ดังนั้นเนี่ยคุณควรมีสติในการดำเนินชีวิตแล้วก็ รับคำพยากรณ์ไปปรับประยุกต์ใช้นะครับ เพราะว่าคุณจะเสียเปรียบอย่างมากเลยนะ ใครที่ไม่ฟัง ใครที่ไม่เปิดใจเนี่ย ระมัดระวังหนึ่งนะ ดาวราหูเนี่ยถูก ดาว ราหูดับอาทิตย์ มันหมายถึงเรือนอริเนี่ย ปัญหาอุปสรรคจะเข้ามามีหนี้สินในเรื่องของการเงิน เข้ามาแบบปุบปับฉับพลัน มาแบบกระทันหัน มาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว แล้วดาวราหูก็ไปดับดาวพุธอีกนะครับ แต่จริงไม่ได้ดับดาวพุธนะ แต่เบียนดาวพุธมากกว่าเนาะ มันไปเบียนกับดาวพุธเนี่ย ดาวพุธมาจากเรือนพันธุ และมาจากเรือนปัตตนิเพศตรงข้าม ดังนั้นเนี่ยคือปัญหาจะมาจากเพศตรงข้าม ปัญหาจะมาจากเรื่องการเงิน ถูกหลอก ถูกโกงนะครับ ถูกเป็นในเรื่องของคดีความก็ได้ เรื่องของการเงิน อาจจะเป็นตัวเราเนี่ยไปฟ้องคนอื่นเรื่องเงินนะครับ ใครที่ให้คนอื่นยืมเงิน ใครที่ให้ คนอื่นนั้น กู้อะไรแบบเนี้ยต้องระมัดระวังจะไม่ได้คืนนะครับ ถูกหลอกถูกโกง อย่างที่บอกเป็นคดีความเกิดขึ้น เราต้องไปฟ้องเอา เพราะว่าเขาอาจจะไม่คืนเรานะ เพราะว่าอาทิตย์ราหูนะ แล้วพุธกับราหูก็ทะเลาะวิวาทกัน ในเรื่องการเงิน ทะเลาะวิวาทกันในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับ บางทีใครที่มีหุ้นส่วนก็ต้องไปดูแลในเรื่องของผลประโยชน์ของคุณด้วย เพราะระมัดระวังจะถูกหลอกถูกโกงบางคนนะครับ มาบอกว่า เธอเป็นหุ้นส่วนกับเราไหม มันมีโอกาสที่เรากับคุณจะทำการลงทุนร่วมกันแล้วจะได้ผลลัพธ์แบบนั้นแบบนี้ อะไรแบบเนี้ย ควรจะต้องแบบมีเอกสารมีเซ็นสัญญาทุกอย่างต้องแบบเขาเรียกว่าต้องรัดกุมนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครจะทำพวกนี้ ขนาดเซ็นสัญญาก็ต้องอ่านให้ดีนะครับ ว่าผลประโยชน์เนี่ยมันเข้าใครออกใครบ้าง เพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็ถูกแบบเสียเปรียบเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยดวงชะตามันบอกแล้ว ชาวมีนก็ต้องมีสติในการรับมือนะ เราต้องอ่านให้รอบคอบให้ดีที่สุดก่อน อย่าเพิ่งเร่ง อย่าเพิ่งรีบนะ บางทีเขาเอาผลประโยชน์มาล่อเรา แล้วเราก็รีบไปเซ็นซะ สุดท้ายแล้วผลประโยชน์ตกเป็นที่เขาไม่ใช่เรา อ้าว ถูกหลอกถูกโกงได้ ดังนั้นอาจจะเป็นคดีความแบบนี้เป็นต้น แล้วก็เรื่องยืมเงินก็ไม่อยากให้ใครยืมเงินเลยนะ เพราะไม่งั้นคุณจะเกิดปัญหา แล้วก็การเซ็นกู้เซ็นค้ำเรื่องของบ้านเรื่องของรถเนี่ย ระมัดระวังคอนโดเนี่ยนะครับ อย่าไปเซ็นให้ใครเด็ดขาดนะ ในช่วงประมาณ สิบหก เมษายนถึง สิบหก พฤษภาโดยประมาณ ห้ามให้ใคร แบบเซ็นให้ใครเลย แต่เซ็นกู้ของตัวเองได้ แต่ห้ามเซ็นกู้ร่วมให้กับคนอื่น ห้ามเซ็นค้ำให้กับคนอื่น เพราะไม่งั้นจะเกิดปัญหาได้นะครับ แล้วจะสูญเงินไปนะ บอกแล้วนะครับว่ามันมีโอกาสมีการสูญเงินกันเกิดขึ้น แล้วก็มีการแบบต้องมาแบกรับหนี้สินแทนคนอื่นได้ ค่อนข้างลำบากนะสำหรับชาวมีนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครตัดเรื่องนี้ออกไปก็ไม่ไม่ต้องกังวลจนเกินไป แค่ดูแลค่าใช้จ่ายเท่านั้นเองเนาะ น้อยสุดก็คือมีค่าใช้จ่ายสูงเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของเอ่อ การงาน การงานของคุณนะครับของด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าเนี่ยโคจรไปทับลัคนาเป็นตำแหน่งเกษตรบดีเนี่ยการงานจะมีความมั่นคงมากขึ้นการงานจะมีโอกาสได้ตำแหน่งชื่อเสียงที่ดีได้รับการโปรโมทมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยผลักดันให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จนะครับมีในเรื่องของการเติบโตการพัฒนามีการขยับขยายมีการงานที่เหมือนแบบอุดมสมบูรณ์มากขึ้นมีการปรับทิศทางในเรื่องของการงานนั้นแบบดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่แบบ แทบจะไม่มีในอดีตอะที่ผ่านมาตอนนี้มันค่อนข้างจะมีความเสถียรนะครับแล้วก็มีโอกาสในโอกาสดีๆได้รับโอกาสดีๆที่คนอื่นเขามอบให้นะครับการงานเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นการงานค่อนข้างแบบมีอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราอะค่อนข้างที่จะมี การ พัฒนาต่อยอดนะครับแล้วก็มีแนวโน้มของการได้รับความแบบ ชื่นชมจากวงสังคมอะไรแบบนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการงานนั้นประสบความสำเร็จมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับดังนั้นชาวมีนลัคนามีนถือว่ามีโอกาสที่ดีมากๆเลยนะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนกันบ้าง ความรักของชาวมีนคือราศีกันของด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ราศีเมษเป็นภพเรือนนำหน้าลัคนาร่วมกลุ่มกับดาวราหู อันนี้ชาวมีนลัคนามีนใครที่โสดนะระมัดระวังจะมีคู่ผ่านเข้ามา คู่อาจจะยังดูไม่ค่อยจริงไม่ค่อยจังนะคุณอาจจะต้องคบได้แหละแต่ต้องดูในระยะยาวนะครับอย่าเพิ่งคอมมิตกันในช่วงนี้อย่าเพิ่งเรียกร้องกันในช่วงนี้เพราะระมัดระวังจะมีปากเสียงมีประเด็นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของปัญหาเข้ามาเพราะพุธเนี่ยโคจรกุมกับดาวราหูพุธอันธพาลวิวาทราหูเพราะดาวคู่ของคุณคือดาวพุธไงมากุมกับดาวราหูเนี่ยภพวินาศเนี่ยบางทีเนี่ยคู่ครองคนรักอาจจะห่างหายไปหรือเงียบไปแล้วทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของความคิดมีความหึงหวงเกิดขึ้นมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะครับหรือทะเลาะกันแล้วหายไปหรืออาจจะหายก่อนแล้วค่อยทะเลาะกันภายหลังก็ได้หรืออาจจะมีความกดดันกับคู่ครองคนรักก็ได้อย่าเพิ่งเรียกร้องคอมมิตในช่วงประมาณสิบหก เมษาถึงสิบหก พฤษภานะครับเพราะว่าดาว คู่เนี่ยโคจรร่วมกับราหูอยู่มันก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณอะ มันกดดันแล้วก็อาจจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการสุดท้ายก็แบบมีปัญหามีปากเสียงมีการทะเลาะกันสุดท้ายก็ไม่ได้ไปต่อดังนั้นแล้วเนี่ยควรจะต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งกดดันอย่าเพิ่งแบบจะต้องเอาตอนนี้อย่าเพิ่งแบบจะต้องมีปัญหากับคู่ครองคนรักเพราะปัญหามันเกิดแล้วเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับมีโอกาสจบเลิกลาได้สูงมากนะเพราะว่าดาวพุธนั้นกุมกับดาวราหู ดาวอาทิตย์ก็กุมกับราหูอีก มันเลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเป็นหลักนะ แล้วมาจากภพวินาศแปลว่ากดดันด้วย ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องปล่อยวาง ควรจะต้องปล่อยใจ ควรจะต้องแบบรู้จังหวะ รู้โอกาส ผมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งคอมเมนต์ ผมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งเรียกร้อง ผมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งไปจุกจิกกับคู่ อย่าเพิ่งแบบไปพิมพ์ไปแชทไปโทรอะไรกันมากมายนะครับ ควรต้องมีพื้นที่ว่างให้กันและกันอีกสักพักหนึ่งก่อน เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องของการแบบเปราะบางกับความสัมพันธ์เหลือเกิน เพราะว่าดาวเนี่ยมันค่อนข้างแบบมีความขัดแย้งได้สูงมากเลย และถ้าเกิดใครที่โสดเนี่ยนะอาจจะต้องระมัดระวังใครที่เข้าหาเนี่ยอาจจะยังดูเหมือนไม่จริงจังไม่จริงใจนะ อย่างที่บอกข้างต้นแล้ว ให้ดูกันในระยะยาวเนาะ อย่าเพิ่งแบบเร่ง อย่าเพิ่งรีบ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปคอมมิตกันเนี่ยยังไงก็ยังไม่รอดนะ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ศึกษาดูใจกันมาก เท่าที่ควรนะ แล้วก็อาจจะต้องแบบรอจังหวะรอโอกาสไปอีกสักนิดนึง แค่เดือนเดียวมันคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ เราก็ต้องพยายามกด ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ กดในเรื่องของความต้องการของคุณเอาไว้ แล้วก็แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละ ยังไงก็มีเรื่องที่ดีตรงที่ดาวพฤหัสบดีนั้นทับลัคนา คุณยังสามารถเป็นดวงโกมุตเกณฑ์ โกมุตเกณฑ์คือผู้มีปัญญาแล้วยังแปลว่ามีสติแล้วนะครับ รู้ตื่นแล้ว และยังหมายถึงมีในเรื่องของโอกาสดีๆนะครับ พลังงานในการดึงดูดกับเพศตรงข้าม ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจะมีโอกาสทิศทางที่ดีหลังจาก นี้ไปอีกประมาณถึงปลายปีอะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลจนเกินไป ยังไงคุณก็มีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสได้คอมมิต มีโอกาสได้การมั่นหมายกันนะครับ เพียงแต่อาจจะยังไม่ใช่เดือนเมษายน แล้วก็เดือนพฤษภาเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพราะว่ายังไงดวงของคุณก็ค่อยๆมีโอกาสทิศทางที่ดีแล้ว ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ไปโฟกัสเรื่องงาน ไปโฟกัสเรื่องอื่นแล้วกันเนาะ ช่วงนี้ก็เบาๆเรื่องความรักไปก่อน สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ